สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาดูช็อตออกตัว โหดโหด มัน ของทีมงานส.สมบูรณ์ทรัพย์ พิกัดตำบลเวียงสะอาดอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามครับ เปิดหัวคันแรกครับ เดก้าสีน้ำเงินสุดหล่อคันนี้ครับผม เสี่ยนุเมียรวย ปล่อยตัว เอา เดา ดับแล้วครับโอ้โห ดันตูดครับ ดันตูด ไปแล้ว เที่ยวแรกดันตูด เที่ยวต่อไปอย่านึกว่าจะรอดครับ จับตาดูดีๆล็อกกี้สีขาวคันนี้ จะมีอะไร เด็ดๆให้เราชมหรือเปล่าตอนออกตัวนะครับ อย่ากระพริบตาครับผม งานนี้อยู่กับดินทรายเด้า นะครับ โดนน้ำหน่อยๆพอหมาดๆครับ ถ้าแห้งเลยวิ่งไม่ได้ แต่งานนี้โดนฝนเข้าไป เกิดอาการอย่างที่เห็นครับ ปล่อยตัว โอ้ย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  สบายครับ คนขับบอกแค่นี้ไม่ได้กินผมหรอก คันที่3ของทีมงานครับลูกชายลาครับเดก้า คันนี้เครื่อง210ปล่อยตัว โอ้โห สบายครับ แต่ว่าเด้าอยู่นิดนึง เด้าพอได้เสียวครับ เสี่ยนุ จังหวะขาเข้าก็เด้าอยู่นิดนึง ขาออกจะเป็นยังไงครับรอบแรกโดนดันตูดออกไปแล้ว รอบที่สองสำหรับคลิปนี้ครับ จับตาดูดีๆครับ จะล้างอายได้หรือเปล่า ตอนนี้ครับที่เทติดแล้วครับออกไปเมื่อสักครู่ ไม่ติดอยู่บริเวณ จุดปล่อยตัวแต่ไปติดอยู่ที่เทครับโอ้ยดิ้นอยู่นานครับขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวตามไปดูที่เทหน่อยครับดูเหมือนที่เทจะมันเหลือเกิน ทีแรกกะว่าจะให้ดูทางออกอย่างเดียว โอ้โห เสียงท่อดังสนั่นเลยครับ เดี๋ยวดูที่เทกันบ้างครับ ล็อกขาวมาแล้วครับ เรียบร้อย สบายสบายครับ ปล่อยตัวออกมาแล้วครับลูกชายหลาครับ เสี่ยนุเสียบเข้าไป โอ้โหวิ่งกันมันเลยวันนี้ โอ้โอ้โอ้ติดแล้วฝั่งนู้นครับเสี่ยนุครับโอ้ยเด้าแล้วเด้าแล้ว เอา เรียบร้อยครับเสี่ยนุฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็มันเหลือเกินโอ้ไม่รู้จะดูฝั่งไหน เอาละถึงจุดหมายครับ ดูฝั่งของเสี่ยนุ นะครับจะออกได้หรือเปล่าครับจะเสียดากอีกหรือเปล่าครับ สบายครับ ล็อกขาวล็อกขาว ล็อกกี้นี่จะไม่ค่อยเด้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่า น้ำหนักหัวน้ำหนักตัวนี่ ความสมดุลนี่ จะ เท่ากันครับ แต่ว่าเดก้าเนี่ย น้ำหนักจะไปอยู่ที่หัวมากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเจอดินทรายเด้าแบบนี้ ก็มักจะเด้าเป็นพิเศษละครับ ปล่อยตัวออกมาสบายๆครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ คิวต่อไปลูกชายลาครับเสียบเข้าไปครับ เดาไหมเดาไหมเดาแล้วครับเดาแล้วครับเดาเดาเดา เดาแล้ว แต่ก็ไปถึงจุดหมายครับ ไปอีกครับเด้าอีกแล้วครับยังไม่ถึง เด้าครับเด้า <laughs> ใส่ดินให้ปุกกีหนึ่งถ่วงน้ำหนัก นี่คนขับเดก้าชอบเด้าครับ โอ้เกือบถึงแมคโครเลยคราวนี้ สุดยอดครับ ปล่อยตัวครับ ออกตัวไม่เป็นไรครับ สบายสบายมาดูเสี่ยนุคันต่อไปครับ เสี่ยนุนี่ฉลาดครับคว่ำเลนครับ เอาลงแล้วลงแล้ว โอ้โห เกือบแล้วเกือบถึง เกือบถึงแต่ไม่ถึง โอ้ ถึงจุดหมายครับ พอได้เสียวอยู่ครับ ปล่อยตัวครับ อ้าวไม่ยอมออก ไม่ยอมออกไม่ยอมออกไป ไม่ยอมออก จวดครับจวด สบายครับ ถึงคิวล็อกกี้สีขาวแล้ว ก็คงไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ บรรยากาศเราก็ได้ชมมาหลายคลิปแล้ว นะครับ ความมันนี่ต่อเนื่องเลย 1 2 3 4จุใจเลยครับวันนี้ส.สมบูรณ์ทรัพย์จัดให้ เนี่ยล็อกกี้นี่สบายสบายครับ ไม่มีปัญหา แต่เดก้านี่ก็จะ เด้าเป็นพิเศษหน่อย ก็สู้กันต่อไปครับ วันนี้บรรยากาศดีอากาศแจ่มใส ครึ้มครึ้ม ไม่ร้อน แต่ว่าสายเด้าของเราเนี่ยนะครับ จังหวะเด้าหนักๆนี้ก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน กลัวจะเผาข้างขาด นะครับ อันตรายครับ ก็สู้กันต่อไป สำหรับทีมงานส.สมบูรณ์ทรัพย์ และก็อีกหลายๆทีมงานครับ ที่สภาพหน้างานคล้ายกับทีมงานส.สมบูรณ์ทรัพย์ในเวลานี้ นะครับก็ โอ้โห วิ่งปากบ่อใกล้ๆ3 คัน โอ้โห ขาออกยังเด้าออกเลย เด้าฟ้าปีนครับ อีสานแถวนี้เขาเอิ้นเด้าฟ้าปีน เสี่ยนุจอดทำไมเอ่ย ปล่อยตัวมาแล้ว เอา เด้าอีกแล้วครับฝั่งนู้นครับ ฝั่งของลูกชายลาครับ เด้าฝ่าปีนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหต้องบอกเลยครับว่า งานนี้เนี่ยเหนื่อยเข้าผิดช่องผิดเหลี่ยมนิด โดนเต็มๆแล้วครับ ไปแล้วเสี่ยนุ ตอนนี้วุ้นเส้นปวดขี้แล้วครับ เรียกผมแล้ว เดี๋ยวพาไปเข้าห้องน้ำก่อน ไปเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ